กวางเหลียวหลัง ปัง ไม่ต้องเล่นนะไม่ต้องเล่น มาแล้วครับผม Superman Remix นะครับลืมเปิด rune อีกแล้ว rune ผมใช้ไปเจาะเกาะร้อยนะครับ protect แล้วก็ไม่ก็เป็นโพเวสมั้ง protect โพเวสประมาณนี้ จบตอนนี้เราไปสู่อารัม offlane กันนะครับ เอ่อลินดิสกับสลิมนะครับแล้วก็ sup เป็นแก๊กนะครับไม่สามารถ เอ่อกัน buff ผมได้นะครับและผมจะไปป่วนผมจะวิ่งเข้าไปนาทีที่ยี่สิบแปดนะครับ ลาลาลาสนุกจริงๆอ่ะสนุกจริงๆอ่ะอ้าวอ้าว ลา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  สนุกไหมทุกคนผมสนุกจัดเลยนะผมชอบมากเลย สนุกจังเลย รีเลือดดีกว่า ทุกคนดูช็อตนี้ดิดูช็อตนี้ดิมันจะฟาร์มเลสไว้ทุกคนเล่นดอเวทเล่นเลยเล่นดอเวทเล่นเลย เออไม่ให้มันฟาร์ม เฮ้ยมันผ่านมาได้ไงวะ มันบล็อกพอดีเหรอ เดี๋ยวเคลียร์ wave ก่อนครับเดี๋ยวบูบูลินดิจะเกิดแล้วครับ ตอนนี้มันจะมันจะเข้ามาทำร้ายผมแล้วนะครับลินดิสมันจะไม่ฟาร์ม buff ตัวเองนะครับ ลินดิสตายนะครับผมลินดิสตายแล้ว ผมจะรอนะครับรอ รอลินดิสมาบู ลินดิสจ๋ามาฟาร์มบูหน่อยจ้า ช่วยหน่อย ช่วยด้วยโอ้ย
Oh no!
เฮ้ยโอ้โหอีเมียมันกดฮิตมาทุกคน ทำไมต้องเล่นนะไม่ต้องเล่น ใครที่เข้ามาดูช่องผมนะครับฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ ฝากกดติดตามเอ่อช่อง YouTube ไว้หน่อยนะจ๊ะ ไปเลสดีกว่าไปเลสดีกว่า รีมิกมาเลสแล้วโอ้โอ้ กวางเหลียวหลังวับแยกตัวเล็กมาได้ <laughs> ไม่ต้องฟาร์มไม่ต้องฟาร์มวัยรุ่นอินเดีย อุ้ยไม่ได้ว่ะทุกคนท้าเซียน เดี๋ยวกลับไปเรียนตัวเองก่อนนะห้านาทีแล้ว
Defeated an enemy. An enemy has been defeated.
Never give up. Double kill. เกือบเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วรีมิกเกือบไปแล้ว บูเขาจะเกิดครับผม ใช่ไหมดูไม่ทัน แต่คิดว่าบูเขาน่าจะเกิดอ่าบูเขาเกิดแล้วเออ เกิดพันเก้าเองครับ เริ่มดีว่ะผมแบบชอบมากเลยนะครับการเล่นแบบนี้ หลบก่อนหลบ skill ก่อนหลบ skill เกิน กวางเหลียวหลัง ปัง อุ้ย อุ้ยน่าสงสารเหลือเกิน ลิงลิงเสียงลิงทุกคนไม่ต้องตกใจ เสียงลิงเอง มาแล้วครับแตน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  วิ โอ้ลินดิสไม่ตายว่ะทุกคน ทำไงดีอ่ะ ผมตั้งใจจะเอาลินดิสนะแต่ไม่เป็นไร ตัวอื่นตายก็โอเคแล้ว กดเกิดกันให้ไวเลย โอ้เงินของลินดิสเริ่มดีขึ้นมาแล้วครับแม่สาวน้อย เกือบจะเท่าเราแล้วไม่น่าเชื่อเลย มาเลยครับวัยรุ่นมาเลยครับตามผมมาเลยครับ อยู่ตรงนี้ใช่ไหมสโลไปแล้วอุ้ย
Oh no!
นี่ครับเราอ้อมแกล้งอ้อมหลังครับเพื่อระแวงแดงหลอนครับ
An enemy has been
ครับดิดดิดโดนไปครึ่งหลอดแล้วครับ
ultimate.
กวางเร็วหลังใส่เลนดิสครับ <laughs> ไม่ต้องเล่นนะไม่ต้องเล่นบูเกิดเหรอบูเกิดเหรอบูเกิดเหรอครับ
You have defeated
<laughs> ผมชอบว่ะ สไตล์การเล่นผมมันเอ๋อจัดเลยว่ะสไตล์รอบแบบนี้ มีเบื่อมีคนเบื่อเอาวีอ่ะผมบอกให้เล่นแบบนี้นะ กลับไปซิเออไม่ได้ทำอะไรซะหน่อยโอ้ยเพื่อนรักมาแล้วเพื่อนรักมาแล้วเพื่อนรักมาแล้ว วิ่งไปหาเพื่อนรักก่อนเพื่อนรัก <laughs> วิ่งไปเลยโรนัลโดวิ่งไปเลย
Ultimate.
ปล่อยโรนัลโดวิ่งไปนะครับวิ่งไปเลย
Double kill.
บอม อู้ตามทันแล้วนะตามทันแล้วนะ <laughs> เปียงโอ้โรนัลโด โอ้โห เลิกเล่นแล้วมั้งจบตานี้โรนัลโดกู
An enemy has been defeated.
เบาได้เบานะครับฝั่งนู้น ไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับ
Your team has destroyed a tower.
โอ้เป่าทีเดียวเกือบตายเลยครับ
Onslaught.
ต้องหลบฮุกดีๆครับนี่ หัดหลบ skill ซะบ้างหลบหอกครับ แล้วเราก็อ้าเพื่อนเรามาแล้วเพื่อนเรามาแล้วนะครับเพื่อนเราเกิดแล้ว
An ally has been defeated.
ผมต้องเอ่อไปทักทายเพื่อนนิดนึงครับไม่งั้นเขาจะงอนนะครับ
Tower.
อุ้ยไม่ได้ว่ะทุกคนอุ้ยโอ้เข้าป่าเออฉีกโอโดนดึงเข้าป่าเออ
Destroyed a tower.
อดเล่นสนุกกับเพื่อนเลย เฮ้ยยังไม่จบว่ะยังมีโอกาสให้เล่นสนุกกับเพื่อนอีกไฟหนึ่ง การป่วนป่าเป็นหน้าที่ของ offlane อยู่แล้วนะครับ เอา offlane ไปแลกกับป่ายังไงก็คุ้ม
Protect the innocent. Shake it off.
ค่อยๆนะครับค่อยๆเดี๋ยวเกมจะพลิกเอา เดี๋ยวเราไปดัน wave ล่างมาก่อนครับเพื่อนไม่ดันเลย เป็นหน้าที่เรานะครับดัน wave ล่าง เดี๋ยวเอา dark ครับเอา dark เอา dark เอา dark
Ultimate is keep an eye on Slayer.
เอา dark ครับเอา dark ไม่รีบครับไม่รีบครับวัยรุ่น
Attack Slayer.
Never give up.
อ้าวฉีดไม่โดน อ้าวแรดต่อยไม่โดน เอาไปดิคุณแรด คุณเอาไปเถอะ อ้าวไม่เอาผมเอา ทำไมแรดไม่เอาไปวะ ไอ้สองตัวนี้อีกแล้ว ไอ้สองตัวนี้อีกแล้ว
Never give up.
โอ้ไม่ได้ว่ะต้องออกมาว่ะทุกคน เออต้องออกมาไม่ทันไม่ทัน ไม่งั้นเดี้ยงนะครับเพื่อน มาอได้แล้วเดี๋ยวจะนานสักเปล่า อุ้ยแม่งไม่ตายด้วยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช้างแอ๊ะโอ้โหราดมาได้ <laughs> ราดมาได้ได้ไงครับเนี่ยหลวงปู่ไหนเนี่ย สนุกแล้วครับตอนนี้สนุกจัดเลยนะครับ อารมณ์ดี แบกคนดูไปด้วยสนุกไปด้วย โอ้ damage เราเยอะมากเลยนะครับผมก็ damage กับแท้งเรานี่นะเยอะมากเลย การเงินลินดิสก็โอ้ถือว่าฟื้นไวเหมือนกันนะครับโดนป่วนขนาดนั้น rune กับ rune กับ item Superman นะครับ
For Superman.
อ่า rune rune Superman ใช้อันนี้นะจ๊ะ ส่วน item นะครับ item ก็ยังปรับเปลี่ยนไปตามเกมนะครับ พลังแฝงใช้เซตนี้นะครับที่ผมไม่ตายเมื่อกี้เพราะว่านี่ไง อ่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้หน่อยนะครับผมไป